พี่ขุนไอ้หนูประกาศแล้วจะอยู่อีกสองปี เพื่อจัดงานศพอีปากแดง มันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ช่างโคตรแม่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลยแล้วนะครับ ประเทศเฮียน่ะ บอกเลย ใครมาเป็นนายกมันก็ถูกทำให้เป็นตัวตลก นะ เดี๋ยวก็โดนด่าเดี๋ยวก็โดนนั่นโดนนี่วันดีคืนดี ถ้าไม่ใช่พวกของมันเองก็ออกมายึดอำนาจ นะครับ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยที่มันจะต้องโดนด้อยค่าตลอดเวลานะครับนะเออมันก็ได้ไอ้ประยุทธ์ไอ้หนูนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ใครจะมาทำให้ประเทศชาติแม่งได้เชิดหน้าชูคอในเวทีระดับนานาชาติ ไอ้พวกชนชั้นอำนาจนำมันก็ไม่ยอม เออ เห็นปะ เออ ไอ้ชิบหาย อืม อืม นะ ก็อดทนไม่ว่าใครจะเป็นยังไง ไม่ว่าใครจะมาตราบใดถ้าระบอบเหี้ยที่ยังอยู่นะครับ ถ้าส้มเป็นนะถ้าส้มเป็นรัฐบาลพวกคุณอาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่านี้นะครับ ต้องมาเจอกับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ดูสิเนี่ยจนต้นยอมคอมโพไมซ์ ซึ่งเราก็ประเมินด้วยไอ้คอมโพมงคอมโพไมซ์อะไรแบบนี้เราก็ ดูจากไทม์ไลน์ดูจากสถานการณ์มันเหมือนว่า มัน การนำเสนอของธนาธรก็ดูเหมือนจะเป็น ทางออกนะดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางออกนะอืม แต่ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นปัญหาด้วยหรือเปล่า เออนะเออนะฮะ ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศที่ได้กับนายกหุ่นเชิดทั้งนั้นคุณก็รู้อยู่นะครับไอ้นั้นนั้นไอ้ไอ้หนูจะอยู่หรือไปนะครับสภาพของนายกประเทศเฮียเนี่ยมันก็ต้องถูกทำให้เป็นตัวตลกแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย สามปีนายกสามคนประเทศเฮียอะไรฮะ เออ